ครับนมัสการครับหลวงพ่อครับ
อ่าโอเคไปได้
ผมผมธีรพลส่งการบ้านครับ
อืมอืม
ครับ ก็เมื่อเช้าฟังฟังที่ดูใน Facebook อะครับ ที่สามตอนนะครับ
อืม
ผมก็จะเหมือนคล้ายๆคุณเรนนี่อะครับ ใหม่ๆก็จะไม่เห็นในตัวนั้นแหละครับ ตัวเราแหละครับ
อ๋อ เอ๊ะเรนนี่เดี๋ยวนะพอดีมันนานแล้วหลวงพ่อแต่เป็นแต่เป็นผู้ชายใช่ไหมผู้ชายที่แบบออกจะแบบแย้งๆหน่อยใช่ไหม
ย้อนหลัง ที่เขาก็พยายามซักหลวงพ่อว่าว่าเราจะเห็นเราได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคโอเคนึกออกแล้ว
เห็นเราได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นความคิดอะครับ ผมก็ฟังฟังดูเออ มันปัจจุบันขณะคือมันมันมีเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความหลงอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
อืมอืม
แล้วก็ ความรู้สึกตอนนี้ก็ก็ก็ยังมีเราเราอยู่ครับ มันยังมีเรายังเห็นตัวไอ้ตัวตัวเราเนี่ยครับ
โอเคก็ดีแล้วไงดีมากเลย
ครับ
เห็นเราเนี่ยคืออืม
แล้วอย่างที่ที่หลวงตาเอ่อหลวงพ่อบอกว่า มีคนเห็นนาฬิกาที่ผมเคยถามอะครับ เห็นนาฬิกาแต่ไม่มีผู้เห็นเนี่ย
อืม
ก็คิดไปคิดมาก็เป็นเป็นความคิดอีกครับ มันก็เราก็มีเราอยู่เองนะครับ
ก็เราก็เป็นสิ่งถูกเห็น
เรา เราเป็นผู้เห็นเนี่ยครับ
คือ step แรก step แรกจะมีเราเป็นผู้เห็นก่อน แล้วก็พอมันย้อนเข้ามาหาเราก็จะพบว่าตัวเราก็เป็นสิ่งถูกเห็น
ครับ
รวมแล้วเนี่ยนาฬิกาก็เป็นสิ่งถูกเห็นตัวเราก็เป็นสิ่งถูกเห็นตรงเนี้ยมันจะเข้าใจเรื่องเห็นขึ้นมาว่าเฮ้ย เห็นนี่เนาะมันไม่ใช่นาฬิกา เห็นมันก็ไม่ใช่ตัวเราคือเห็นก็คือเป็นเห็น
ครับ
ฟังทันไหมเอ่ยฟังทันไหมเอ่ย อ่าหลวงพ่อทวนให้อีกทีเนาะอ่าเรื่องนาฬิกาเนี่ย คนทั่วไปเวลาดูนาฬิกาโอเคเข้าใจได้ว่านาฬิกาเป็นสิ่งถูกเห็น
ครับ ครับ
โดยโดยมีเราเป็นผู้เห็นนะอันนี้นี่ step แรกนะ ทีนี้เอาพอรู้สึกตัวขึ้นมาก็จะพบว่าตัวเราเป็นสิ่งถูกเห็น นึกออกไหมเออ
เนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงตรงตรงนี้ฮะตรงนี้ยัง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 แบบปัญญามยังไม่ยังไม่มี
เอางั้น
คือเราเราเห็นนาฬิกาคือเราเราเป็นผู้เห็น
อืม
ใช่ไหมเราเราเป็นผู้เห็นเห็นคือส่วนใหญ่อะจะเห็นว่าเราเป็นผู้เห็นนาฬิกา
ใช่ ใช่
ครับ ทีนี้มันจะต้องมีอีกตัวหนึ่งก็คือมาเห็นเราเห็นเราอะแล้วใครล่ะเป็นผู้เห็นก็คือเรา
อื
ถูกต้องไหมครับที่ผม
มเออใช่คนทั่วไปก็ยังยังเราเห็นเรา
มันจะเป็นกลายเป็นสังขารซ้อนสังขารมันกับ
ใช่
ยังมีเราเราเห็นตัวเราเราเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าเอางี้
เนี่ยในความคิด
เอาเอางี้นะลองตอนนี้เลยเนาะ ตอนนี้อยู่อยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ที่ทำงานหรือที่บ้านเนี่ยหรือไง
อยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้านผมก็เสียแล้วครับอายุหกสิบสี่
เอาเหรอโอ้ฟังเสียงนี่แบบหนุ่มมากเลยนี่ยี่สิบกว่า <laughs> โอเคโอเคอย่างนี้แบบแบบนี้ก่อนนะ เอางี้เดี๋ยว เอ่อให้ยืนเลยนะยืน มีมีอะไรที่ติดอยู่ที่ผนังสักอย่างหนึ่งบอกหลวงพ่อดิ
ตอนนี้ผมนั่งอยู่ตรงข้ามนาฬิกาเลยครับนาฬิกาปลุกเนี่ย
นาฬิกาปลุกอ่าอย่างนั้นก็ได้ เอางี้ดูนาฬิกานะดูนาฬิกาแล้วแล้วฟังที่หลวงพ่อพูดไปเนาะ เมื่อดูนาฬิกาเนี่ยอ่าก็ เห็นนาฬิกาเรียกว่าเห็นนาฬิกา โดยนาฬิกาตอนนี้เป็นสิ่งถูกเห็นนะ มีเราผู้นั่งเนี่ยเป็นผู้เห็นนะ ทีนี้ลองแยกเลยว่านาฬิกามันก็อยู่ข้างหน้าเรานะ ส่วนตัวเราผู้เห็นเนี่ยนั่งอยู่ใช่ไหมตัวเราตัวเราเนี่ยเป็นทั้งผู้เห็นเป็นทั้งผู้นั่งเลยตัวเราเนี่ยนะนั่งอยู่บนเก้าอี้ มันมีระยะห่างนะ ทีนี้ ลอง ฟังเฉยๆเลยตอนนี้เหมือนกับว่าฟังด้วยใจสงบ ก็จะพบว่านาฬิกามันอยู่ตรงนั้น ตัวเรามันนั่งอยู่บนเก้าอี้ตรงนี้ นาฬิกา อยู่ตรงนั้น ตัวเราผู้นั่งอยู่บนเก้าอี้มันนั่งอยู่ตรงเนี้ย ไอ้ตรงที่รู้เราว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ย เรียกว่ามันมีรู้ไงหรือว่าจะเรียกว่ามีเห็นก็ได้คือมาเห็นเราว่าเรานั่งอยู่ มันจะเป็นเห็นเนี่ยจะเป็นเราไม่ได้อีกแล้วเพราะว่าเราเป็นสิ่งถูกเห็นไปแล้วเป็นก้อนเป็นแท่งเนี่ย เราเป็นสิ่งถูกเห็นไปแล้ว นาฬิกาก็เป็นสิ่งถูกเห็น ตัวเราก็เป็นสิ่งถูกเห็นตรงนี้เลยเกิดปัญญาเข้าใจเรื่องเห็นขึ้นมาว่า เฮ้ยเห็นนี่มันมันไม่มีปรากฏตัวผู้เห็นจริงๆใช่ไหมเพราะว่าตัวเราที่เรียกว่าตัวเราเป็นผู้เห็นเนี่ยบัดเนี้ย มันเป็นสิ่งถูกเห็นซึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้ อ่ะไม่รู้งงไหมลองดูดิ
ไม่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 งงครับแต่ในทั้งหมดนี่มันเป็นความคิดใช่ไหมฮะหลวงพ่อ
มันความคิดอะไรเราเห็น
หรือ ความคิด
ลองดูที่เห็น
ตามความคิดนี้ครับ
ไอเห็นเนี่ยมันเป็นความคิดที่ไหนอ่ะถ้าเป็นความคิดก็คือเราผู้คิดใช่ไหม แต่นี่มันเห็นเราไง
ใช่ปัจจุบัน
มันเห็นเราอ่ะมันเห็นเราผู้คิดอ่ะ เพราะนั้นเห็นกับคิดเนี่ยมันคนละตัวกันนะ
อืม
อ่าสมมติว่าโยมบอกว่าเราเป็นผู้คิดเอาโยมลองคิดก็ได้เนี่ยโยมเป็นเป็นผู้คิดเนี่ยคิดอะไรก็ได้หนึ่งสองสามสี่ท่องไปเลยเนี่ย เห็นไหมผู้คิดเนี่ยกับเห็นเนี่ยมันไม่คนละตัวกันเห็นก็คือเห็นว่าคิด แต่คิดเนี่ยก็เป็นสิ่งถูกเห็นเอาลองคิดไปดิเอาตัวเราเป็นนั่งผู้คิดเลย คิด
ครับ
อะไรก็ได้เห็นไหมแต่เห็นเนี่ยมันคิดไม่ได้ไงเห็นนะมันคือเห็นน่ะคือมันไปเห็นคิด
ครับ
เออโอเคไหมหรือยังไงบ้าง
เห็นกับรู้นี่เหมือนกันไหมครับหลวงพ่อ
อันเดียวกันคล้ายๆกันแหละ
อ๋อครับ
บางทีหลวงพ่อก็ใช้คำทั้งรู้ทั้งทั้งเห็นบางที
อืม
เอางี้ก่อนนะอย่าเอออย่าเพิ่งข้ามประเด็นนะอย่าเพิ่งข้ามประเด็นเอาเรื่องใช้คำว่าเห็นก็ได้นะเอาตอนนี้ใช้คำว่าเห็นเลย เออ
ครับ
อ่าดูนาฬิกานะ นาฬิกาที่อยู่บนข้างหน้าน่ะมันก็เป็นสิ่งถูกเห็นโดยมีเราผู้นั่งอยู่บนเก้าอี้ เป็นคนเห็น เนี่ย แล้วก็พอเห็นเราเห็นไหมมันเห็นเราได้นี่ปิดตาก็ยังเห็นเราเลยว่าเรานั่งอยู่บนเก้าอี้เนี่ย เห็นไหมเนี่ยเรานั่งอยู่บนเก้าอี้เนี่ยตัวเราก็เป็นสิ่งถูกเห็น ทีนี้หลวงพ่อก็บอกว่าเอาถ้าตัวเราเป็นผู้คิดบ้างคิดอะไรก็ได้คิดว่าเฮ้ยมันยังไงยังงุ้นอย่างนี้เอา ตัวเราผู้คิดมันก็เป็นสิ่งถูกเห็นอยู่ดี เพราะตัวเราผู้คิดก็คือเนี่ยตัวที่นั่งอยู่บนเก้าอี้นั่นแหละคนเดียวกันเนี่ย ใช่ไหมเพราะนั้นน่ะเห็นกับคิด มันคนละตัวกันคนละส่วนกัน
ครับ
ตรงนี้ต้องจับทางให้ได้แล้วทำให้ชำนาญแล้วก็จะต่อยอดได้เรื่อยๆ
สาธุ
อ่าทีนี้เข้าใจแล้วมันมันเห็นเห็นไหมเมื่อที่หลวงพ่อพูดแบบนี้เมื่อกี้เนี่ย
เห็นครับเห็น
เออลองอธิบายให้หลวงพ่อฟังดิ
ก็เราเอ่อ เห็นนาฬิกานะครับเห็นนาฬิกา โดยมีเราเป็นผู้เห็นแล้วว่ามันจะมีตัวเห็นเราอ่ะนั่งอยู่เป็นคนเห็นนาฬิกา
อืมโอเค แล้วก็ตรงนี้เข้าใจได้ใช่ไหมว่าเราตัวเรา เป็นสิ่งถูกเห็นไปแล้วตอนเนี้ย
ครับ
อ่าแล้วลองลุกขึ้นยืนลงลุกลุกขึ้นยืนดูที่ว่าตัวเรายังเป็นสิ่งถูกเห็นไหม เดินก็ได้นั่งก็ได้ก้มๆเงยๆก็ได้ ตัวเราตอนเนี้ยเป็นสิ่งถูกเห็นไปแล้ว
ครับ
โอเคไหม
ก็ตอนนี้กำลังเดินอยู่กำลังเดินอยู่ก็รู้ว่าเราเดิน
เออ อ่ารู้ว่าคือเห็นเห็นว่าเราเดินใช่ไหม
ครับรู้ว่าเราเดิน
อ่าตัวเราลองก้มเงยก้มเงยเขายกเขาเรียกอะไรนักแกว่งตัวเนี่ยดูดิมันเป็นสิ่งถูกเห็นได้ไหมอ่ะ
ครับ
อ่าแล้วก็วัตถุที่วัตถุที่อยู่ข้างนอกเต็มห้องอ่ะก็เป็นสิ่งถูกเห็น
เห็น ครับ
อ่าเพราะนั้นในห้องห้องเนี่ยห้องที่อยู่เนี่ย ไม่ว่ามองไปทางด้านไหนมันก็เป็นสิ่งถูกเห็นทั้งหมด แล้วก็เห็นตัวเองด้วยอยู่ในอยู่ในห้อง
ครับ ครับ
อ่าถ้าพูดถึงห้องเนี่ยเป็นมันไม่ได้มันไม่ได้เต็มทั้งเขาเรียกว่าในห้องเนี่ยมันก็มีช่องว่างใช่ไหม เรียกว่า
ครับ
ถึงห้องถึงแม้ว่าจะมีอะไรมากมายแต่ก็มันมีช่องว่างให้เดินน่ะเนี่ย อ่ามีช่องว่างให้เราเดินแล้วก็กลายเป็นว่าช่องว่างก็เป็นสิ่งถูกเห็น
ครับ ครับ
ตัวเราผู้เดินก็เป็นสิ่งถูกเห็นโต๊ะเก้าอี้นาฬิกาโทรทัศน์ถ้ามี เป็นสิ่งถูกเห็นหมดแต่ผู้เห็นไม่ปรากฏตัว
เห็นหมด ครับ
โอเคไหมล่ะ
ครับ
เนี่ยเออผู้เห็นไม่ปรากฏตัวเนี่ยตรงนี้หลวงพ่อเน้นมากเลยมันมีแต่การเห็นแต่ไม่มีผู้เห็น
ครับ
หมายความว่ามีแต่การเห็นเห็นอ่ะเห็นอ่ะมีอยู่จริงเห็นอ่ะเห็นอ่ะมี แต่ว่าผู้เห็นตัวตนของผู้เห็นเนี่ยจับต้องไม่ได้มองไม่เห็นสัมผัสไม่ได้ แต่เข้าใจด้วยปัญญาว่ามันมีแหละถ้าไม่มีมันจะเห็นได้ไง
ครับ
อ่า ทีนี้ถ้าแม้กระทั่งผู้บอกว่ามี ก็คือตัวเราแหละเป็นผู้บอกแต่มันก็เห็นเราอีกว่าเราบอกว่ามี
ครับ
กลายเป็นว่ามันรู้เราหมดเลย เพราะนั้นเวลาปฏิบัติเนี่ยก็ใช้ตรงนี้ก่อนคือ
ครับ
ให้เห็นเราบ้างเห็นวัตถุบ้างเห็นสิ่งที่อยู่นอกตัวบ้างเห็นเราบ้างเห็นความรู้สึกในตัวเราบ้างเห็นความคิดในตัวเราบ้างเห็น
ครับ
มันก็มีแต่เห็นแล้วกันเนี้ยไม่มีผู้เห็น
ครับ
แปลกดีไหมล่ะแล้วก็ พูดถึงเรื่องความทุกข์อ่ะเวลามันทุกข์เนี่ยมันทุกข์มันก็เกิดขึ้นในในในสิ่งที่ถูกเห็นทั้งหมดเลย ก็คือตัวเราใช่ไหมตัวเราเมื่อ ตัวเราเนี่ยก็คือร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยตัวเนี้ยที่เป็นสิ่งถูกเห็นได้เนี่ย มันก็คือตัวทุกข์คือเกิดแล้วหมดไปมีแล้วหายไปเรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา แต่เห็น มันเป็นธรรมชาติที่เป็นวิมุตติ มันเกิดไม่ได้มันตายไม่ได้มันป่วยไม่ได้ มันเคลื่อนไหวไม่ได้ เพราะว่ามัน <laughs> ไม่มีลักษณะที่ต้อง ไม่มีลักษณะอะไรเลยมันไม่มีลักษณะไม่มีรูปพรรณสันฐานไม่มีลักษณะว่ามันเป็นอะไร แต่ด้วยปัญญาคือเข้าใจได้ว่าเห็นเนี่ยมีอยู่จริง แต่มันมันเป็นวิมุตติคือมันพ้นจากสิ่งถูกเห็นไปแล้ว
ครับ ครับ
งงไหมทีนี้
ไม่ ไม่ ไม่งงครับ ไม่งง
ทีนี้ถ้าถ้าพูดถึงเรื่องใจนะทีนี้อ่ะสมมติว่าเราไม่พูดถึงข้างนอกตัวละ ใจอ่ะในใจนะในใจเนี่ยเวลาอะไรเกิดขึ้น เช่นความสุขเกิดขึ้น ก็เห็นได้นะ ความทุกข์ความไม่สบายใจเกิดขึ้นในใจก็เห็นได้
ครับ
นะความรู้สึกดีใจก็เห็นได้ รวมถึงความว่างๆความนิ่งเฉย ก็ก็เห็นได้นะเพราะนั้นเนี่ยเห็นไหมในใจอ่ะมันก็มี มีธรรมะที่เรียกว่าธรรมะที่เรียกว่าเห็นน่ะ มันก็มีอยู่นะแต่สิ่งที่ เกิดให้ถูกเห็นน่ะสิ่งที่ถูกเห็นน่ะมัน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 ไม่ใช่เห็น เพราะมันคนละตัวกันเห็นก็คือเห็น สิ่งถูกเห็นก็คือสิ่งถูกเห็นสิ่งถูกเห็น ในใจมีมากมาย แต่เห็นเนี่ยมีแค่หนึ่งเดียว
ครับ
อ่าเห็นเนี่ยมีแค่หนึ่งเดียวเพราะฉะนั้นในใจเนี่ย <laughs> ใจกับเห็นนะจริงๆถ้าใช้สมมุติก็คือสิ่งเดียวกัน ใจมีคุณสมบัติคือเป็นความไม่ปรากฏอะไร แต่เห็นอะไรได้ อ่าเพราะนั้นใจเนี่ยจึงเป็นวิมุตติ เป็นหลุดพ้นไปจากสิ่งถูกเห็นทั้งปวง ใจวิมุตติก็ วิมุตติก็คือพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายแต่สิ่งที่ถูกเห็นในใจทั้งหมดที่เรียกว่าธรรมารมณ์อ่ะ เป็นของเกิดดับเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แต่ใจซึ่ง ทำหน้าที่เห็นมันวิมุตติก็คือว่ามันพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตาย ก็คือมันไม่ไม่เป็นอะไร
ครับ
เพราะนั้นความพ้นทุกข์มันก็พ้นอยู่ตรงนี้แหละพ้นตรงที่เห็นนี่แหละ เห็นอะไรก็ไม่ได้เป็นกับสิ่งสิ่งถูกเห็นเนาะมีแต่พ้นอย่างเดียว เห็นด้วยใจเห็นด้วยใจ ตอนนี้หลวงพ่อใช้คำว่าเห็นตลอดทีนี้ถ้าจะใช้คำว่ารู้ก็แทนกันได้ อะไรเกิดขึ้นในใจสุขทุกข์เฉยๆนิ่งๆโลภะโลโลภะโทสะโมหะเกิดขึ้นในใจก็เป็นสิ่งถูกรู้ อะไรไปรู้ก็ใจอะไรรู้ มันเกิดในใจใจก็รู้แต่สิ่งที่เกิดในใจมันไม่ใช่ใจใจจึงได้แต่รู้ ใจก็เลยพ้นทุกข์ใจเป็นวิมุตติ หลุดพ้นไม่เป็นอะไร
อืม ครับ
เออ <laughs> ยังสงสัยอะไรอย่างนี้ทีนี้
มันมันมีขอขอเล่าเป็นสมมุติในอดีตนะครับ
เออ
ได้ไหมหลวงพ่อ อย่างคือมันเป็นเป็นเล่าความรู้สึกอะครับเล่าความรู้สึก มันจะมีบางครั้งเนี่ย ที่เรารู้โดยที่มันไม่มีตัวเราเข้าไปขวางอะครับ อย่างนี้อย่างนี้
อืม
เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะมัน มัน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 รู้ได้อย่างเดียวคือมันไม่มีเหมือนกับ มันไม่เหมือนไม่มีตัวเราเข้าไปอะครับ
อืม
มันรู้ทั้งสุขทั้งทุกข์อะครับ
ก็ใช่ก็มีมีอยู่ เอ่อ อดีตถ้าถ้าสมมติจะลองมายกตัวอย่างเนี่ยให้เป็นอดีตที่มัน มันเกิดเองดับหมายความว่าไร้ไร้การตั้งใจเนาะไร้การเจตนาไร้ความพยายาม คือไม่มีความตั้งใจไม่มีความพยายามไม่มีความ อะไรทั้งหมดแต่เป็นเองหมดตรงนั้นแหละมันจะเข้าใจได้ว่าเออตอนนั้นแหละมันมีแต่ มันมีแต่สิ่งถูกรู้ส่วนรู้เนี่ยมันก็ไม่มีใครตั้งใจจะรู้แต่มันรู้ได้เองอะ
ใช่ ใช่ครับ
เออเนี่ยเอาอดีตมันมีอยู่แล้วในทุกชีวิตทุกคนเลย แต่คนอ่ะมันมันไม่เกิดปัญญาเพราะว่าไม่ได้ใส่ใจที่จะพิจารณาโดยแยบคายไงว่า
ครับ
ขณะที่ลื่นล้มก็ดีขณะที่อะไรก็ได้ก็ดีนะที่มันเป็นเองทั้งหมดอ่ะ ตรงนั้นแหละมันมีแต่สภาวะธรรมล้วนๆเลยทั้งสิ่งถูกเห็นทั้งสิ่งถูกทั้งเห็นทั้งสิ่งถูกเห็นทั้งสิ่งเห็น มันก็มีแล้วหมดไปหมดเลยหมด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  ทำไม
แค่ปรากฏการณ์
เออเป็นแค่ปรากฏ แล้วก็เมื่อมันมันเป็นอดีตไปแล้วเห็นไหมมันก็จะมี ถ้าเอามาเล่าได้อ่าถ้าเอามาเล่าได้มันก็กลายเป็นสิ่งถูกเห็นทั้งหมดเลย
ครับ มันเป็นสัญญา
เป็นสิ่ง เออเป็นสัญญาเป็นสิ่งถูกรู้ถูกเห็นแล้วก็มีผู้เห็นอีกแล้วในปัจจุบัน เพราะนั้นต้องวางผู้เห็นจ้ะ ผู้เห็นต้องวางผู้เห็นในปัจจุบัน วางผู้เห็นก็คือ เมื่อพบผู้เห็นใช่ไหมหรือว่าพบผู้รู้เนี่ยคือ
ครับ
เห็นว่ามันเป็นแค่สังขารแล้วก็มันจะข้ามผู้รู้ไปได้ข้ามผู้เห็นไปได้มันก็เลย ก็เลยหมดปัญหาไป
ครับ
อ่าอย่างเมื่อกี้ ที่ที่โยมโยมเล่าเรื่องอดีตใช่ไหมอืม ก็ก็ถูกต้องในเรื่องอดีตว่าเออมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมีแต่ สิ่งเกิดขึ้นแล้วก็มีขณะนั้นมันก็รู้ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีผู้รู้ไงผู้รู้ก็คือผู้เล่านี่แหละ
ครับ
เพราะนั้นต้องพบผู้รู้อ่าผู้รู้ในปัจจุบันก็คือใครอ่ะก็คือเราเราเป็นคนเล่า
ครับ เรา
แล้วก็เห็นว่าเราก็เป็นจริงๆมันไม่ใช่เราที่แท้มันเป็นแค่สังขารนะ
ครับ
แล้วก็เลยข้าม
เป็นสิ่ง
ใช่แค่รู้แค่นี้มันก็ข้ามพ้นได้แล้วเพราะว่ามันมันเกิดการรู้การเห็นในปัจจุบันแล้วก็เป็นวิมุตติไปเลย
อืม สาธุ
เออเนี่ย
ครับผม
โอเค
สาธุครับ <chuckles>
อ่าโอเคนะโอเคเอาเอาแล้วไปเจริญให้มากเจริญในทางแนวทางที่ที่ แนะนำเนี่ยจะเดินจะนั่งให้ใช้วิธีแบบตัวอย่างเก่าๆนี่แหละมาทบทวน ทบทวนไม่ได้ใช้ความคิดแต่ว่าให้ใช้เหตุการณ์จริงคือเช่น มีนาฬิกาก็มีอยู่จริงแล้วก็มีตัวเองนั่งดูอยู่อยู่ แล้วก็เห็นทั้งนาฬิกาเห็นทั้งตัวเองใช่ไหมอ่าแล้วก็ไปมองสิ่งอื่นบ้างไปหัดกับแบบฝึกหัดก็คือ หัดดูหมาดูแมวก็ได้แล้วก็เห็นตัวเองนะเมื่อมีความชำนาญแล้วเนี่ยในการเห็นตัวเองบ่อยๆเนี่ย ไม่ต้องไปเทียบกับสิ่งนอกตัวแล้วก็สามารถที่จะเห็นตัวเองได้แล้วตัวเองนั่งตัวเองนอนตัวเองพูดตัวเองคิด ตัวเองทุกข์ตัวเองสุขก็เห็นหมดนะเห็นแล้วก็ ไม่ยึดถืออะไรเห็นแล้วก็สักแต่เห็นไปเรื่อย
อืม ครับ
โอเค อ่า
ครับผม ครับ สาธุ กราบขอบพระคุณครับ
อ่า โอเคอ่า
หลวงพ่อ
อ่าโอเคนะเจริญพร